โอ้โหครับ วิทน้ำเข้าบ่อ พอน้ำแห้งจะใช้น้ำ เจอโคตรปลานิลครับ ปลานิลแบบ ปลานิลปล่อยทิ้งไว้ จับไม่หมด เป็นไงครับไซส์นี้ ตัวใหญ่มาก โอ้ย ไม่นึกว่าจะได้นะตั้งรอบทิ้งไว้ โอ้ย แกงอะไรดีเนี่ย กับข้าวไม่มีด้วย พอดีเลยแหละ โอ้โหเพื่อน โคตรปลานิล โอ้โหใหญ่กับมือ ทาบเนี่ย เห็นไหม โอ้ใหญ่ ใหญ่มากครับ อันนี้ปลาปล่อยธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อืม น่าจะเป็นหลายรุ่นแล้วเนี่ย โอ้โหมือเนี่ยเลยมือหลายเท่าเลยเนี่ย สุดยอดครับ ยังมีอีกเยอะ